สองพันยี่สิบหก Toyota Alphard รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกำลังกลายเป็นหนึ่งในรถตู้หรูที่โดดเด่นที่สุดในตลาดประเทศไทยและตลาดโลก ความหรูหราสะดวกสบายและเทคโนโลยีใหม่ที่ก้าวล้ำถูกผสมผสานไว้ในคันเดียวอย่างลงตัว Toyota Alphard ถือเป็นสัญลักษณ์ของรถตู้ครอบครัวระดับพรีเมียมมาหลายปี และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ได้ยกระดับมาตรฐานให้สูงขึ้นไปอีกอัลพาร์ดใหม่ได้รับการออกแบบที่เน้นความสง่างามและความทันสมัย ตัวถังมีเส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าขนาดใหญ่โครเมียมดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ให้ทั้งความสว่างและความหรูหรา เสริมด้วยไฟ Daytime Running Light รูปทรงเฉพาะที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของอัลพาร์ดอย่างแท้จริงด้านหลังติดตั้งไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เชื่อมต่อกันเป็นแนวนอนทำให้รถดูมีมิติและความหรูหรามากขึ้น ภายในห้องโดยสารถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของ สองพันยี่สิบหก Toyota Alphard เพราะได้รับการตกแต่งอย่างหรูหราระดับรถซีดานเรือธง เบาะนั่งหนังแท้คุณภาพสูงแบบออตโตแมน ปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันนวดและระบายอากาศในแถว สอง ให้ความสบายเหมือนนั่งบนเก้าอี้เครื่องบินชั้นหนึ่ง แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่า สิบสี่ นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ บริเวณหลังคามีการติดตั้งไฟ Ambient Light แบบปรับได้หลายเฉดสีทำให้การเดินทางในเวลากลางคืนหรูหราและผ่อนคลายมากขึ้น ในด้านเทคโนโลยีอัลพาร์ดใหม่ใส่เต็มทุกรายละเอียดมีระบบหน้าจอสำหรับผู้โดยสารด้านหลังขนาด สิบสอง นิ้วที่สามารถดูหนังฟังเพลงหรือแม้แต่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อทำงานได้ ระบบควบคุมอากาศแบบ tri-zone ช่วยให้ผู้โดยสารแต่ละตำแหน่งสามารถปรับอุณหภูมิที่ต้องการได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ยังมีโต๊ะพับซ่อนในเบาะเพื่อเพิ่มความสะดวกในการทำงานระหว่างเดินทาง ระบบขับเคลื่อนของ สองพันยี่สิบหก Toyota Alphard ก็ได้รับการพัฒนาใหม่โดยมีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร และรุ่นไฮบริดที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้สมรรถนะที่ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองนุ่มนวลและเงียบยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่ที่หลากหลายทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนน สำหรับช่วงล่างโตโยต้าได้ปรับปรุงระบบกันสะเทือนใหม่แบบ MacPherson Strut ด้านหน้าและ Double Wishbone ด้านหลังทำให้การโดยสารนุ่มนวลเงียบและมั่นคงในทุกสภาพถนน โดยเฉพาะเมื่อวิ่งบนทางไกลอัลพาร์ดใหม่ยังคงให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนรถผู้บริหารระดับสูง ความเงียบภายในห้องโดยสารก็ดียิ่งขึ้นด้วยวัสดุซับเสียงคุณภาพสูงรอบคัน ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Alphard สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถเข้าจอดได้เองโดยไม่ต้องควบคุมพวงมาลัย อีกหนึ่งจุดเด่นคือการออกแบบที่ใส่ใจผู้พิการหรือผู้สูงอายุโตโยต้าอัลฟาร์ด สองพันยี่สิบหก มีประตูสไลด์ไฟฟ้าที่เปิดกว้างและทำงานรวดเร็ว รวมถึงบันไดไฟฟ้าที่กางออกอัตโนมัติเมื่อเปิดประตู เพื่อให้การขึ้นลงสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น เบาะผู้โดยสารบางรุ่นยังสามารถหมุนได้เพื่อให้ผู้สูงอายุขึ้นลงรถได้ง่ายขึ้น หากพูดถึงสมรรถนะรุ่นไฮบริดสามารถประหยัดน้ำมันได้เฉลี่ยถึง สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีมากสำหรับรถตู้ขนาดใหญ่เช่นนี้ ขณะที่รุ่นเบนซินยังคงให้สมรรถนะเต็มกำลังและการเร่งแซงที่มั่นใจ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ อี โฟร์ ยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ โดยเฉพาะบนถนนลื่นหรือเส้นทางภูเขา ความเป็นส่วนตัวก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายของอัลพาร์ดใหม่กระจกหลังแบบ Privacy Glass พร้อมม่านไฟฟ้าช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่ในเล้าส่วนตัว ขณะที่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็สามารถปรับเพิ่มได้เมื่อพับเบาะแถวสามลง ทำให้ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวกับครอบครัว ราคาของ Toyota Alphard สองพันยี่สิบหก ในตลาดประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาทในรุ่นมาตรฐานและอาจสูงถึง ห้าจุดห้า ล้านบาทในรุ่นท็อปที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน ถึงแม้ราคาจะสูงแต่เมื่อเทียบกับความคุ้มค่าในด้านความหรูหรา ความปลอดภัยและเทคโนโลยี ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถครอบครัวพรีเมียม หลายคนที่กำลังมองหารถครอบครัวหรูหราไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันหรือนำไปใช้ในเชิงธุรกิจ โตโยต้าอัลฟาร์ด สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยากจะปฏิเสธ ด้วยภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือจากแบรนด์โตโยต้าบวกกับการออกแบบและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย รถรุ่นนี้พร้อมตอบโจทย์ทั้งเจ้าของกิจการ ผู้บริหารและครอบครัวใหญ่ที่ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายเป็นพิเศษ ในภาพรวม โตโยต้าอัลฟาร์ด สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยอย่างสมบูรณ์แบบ รถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะสำหรับการเดินทางเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของรสนิยมและสถานะที่ยกระดับชีวิตประจำวันให้เหนือกว่ารถตู้ทั่วไป หากคุณกำลังสนใจรถรุ่นนี้และอยากติดตามข้อมูลเพิ่มเติม รีวิวทดสอบจริงและการเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Thai Garage รีวิวเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์